สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเฒ่าเฝ้าสวนเราจะพามา กราฟขนนกขาวเพื่อช่วยชีวิตนะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็คือคัตเตอร์ที่คมและเทปใสที่เหนียวนะคะ ที่วันนี้เราจะต้องมากราฟเพราะว่าหัวขนนกขาวนะคะ มันเน่าค่ะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าฝนอากาศมันค่อนข้างชื้น เอ่อ น่าจะเกิดจากความชื้นเชื้อราทำให้หัวเน่า เราก็จะปาดส่วนที่มันเน่าสีน้ำตาลเนี่ยคือส่วนที่มันมีเชื้อนะคะ เราต้องปาดเอาส่วนนี้ออกให้มันหมด เพื่อที่ไม่ให้ลามค่ะ เราจะค่อยๆปาดเพื่อให้ได้ชิ้น หัวที่มันใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะยิ่งชิ้นใหญ่โอกาสรอดก็จะยิ่งสูงกว่าค่ะ แต่ถ้าเราจะปาดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็ได้จะได้จำนวนค่ะ แต่ว่า เอ่อ โอกาสรอดอาจจะเสี่ยงมากกว่าค่ะ อาจจะไม่รอด ก็เป็นไปได้ เราก็ปาดไปเรื่อยๆ นี่จะเป็นปลายหัวแล้วนะคะ หรือว่าจริงๆถ้าเกิดว่า เอ่อ อยากทำเป็นจำนวนก็ปาดหั่นเลยก็ได้นะคะ แล้วเอาอีกทิศลง วันนี้เราจะกราฟบนตอ ลิเทโลนะคะ นี่เราเตรียมตอลิเทโลมาแล้ว เราก็ปาดจนกว่า เอ่อ จะไม่เห็นเชื้อแล้วค่ะ แล้วเราก็มาปาดหัวของตอลิเทโลค่ะ ถ้าหยิบลำบากก็ใช้ที่หนีบนะคะ แล้วก็หนามถ้ามันทิ่ม ถ้าเราไม่ถนัดก็สามารถปาดหนามออกได้ก่อนนะคะ เราจะปาดหัวเขาให้อยู่ในระดับความสูงที่เราต้องการค่ะ พยายามปาดให้มันเรียบนะคะ แล้วก็เฉือนข้าง ประมาณนี้นะคะ เพื่อให้น้ำไม่ค้าง ข้อดีของตอลิเทโลนะคะ เวลาตอลิเทโลเนี่ย เวลาปลูกแมมเนี่ย แมมจะส่งไวสวยค่ะ อายุการใช้งานของตอก็จะนานกว่า เราก็ไม่ต้องมารีกราฟบ่อยๆค่ะ แต่ข้อเสียก็คือตอลิเทโลเนี่ยจะแพง แล้วก็หายากกว่าตอสามเหลี่ยมค่ะ อยู่กับต้นไม้ค่อนข้างจะต้องใจเย็นมากเหมือนกันนะคะ เมื่อเราปาดตอเสร็จแล้วเราก็วางชิ้นหัวที่เราปาดไว้อะค่ะ ลงไปบนตอประกบกันให้ท่อน้ำเลี้ยงชนกัน แล้วก็เอาเทปใสอะค่ะ คาดไว้ยึดไว้ค่ะ เทปใสเราจะบี้ให้กาวตรงกลางที่มันจะโดนหัวนะคะ ให้มันติดกัน เพื่อที่จะไม่ต้องมีกาว เพื่อที่กาวจะได้ไม่ต้องติดหัวเวลาเราดึงขึ้นนะคะ เวลาเราดึงเทปออก แค่นี้งานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานกราฟ อันนี้คือกราฟได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ ยอดเริ่มเดินนะคะ เราก็ได้แมมขนนกขาวต้นนี้กลับมาค่ะ ช่วยชีวิตกลับมาได้ วันนี้เราก็จะจบลงแค่นี้นะคะ ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ฝากติดตามช่องของป้าเฒ่าเฝ้าสวนด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ